เปิดตัวแล้วครับสำหรับ Huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra นั่นเองนะผมนะ ซึ่งรุ่นนี้นะครับมีกล้องถึงเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วกันเลยทีเดียวนะผมนะ ส่วนสเปคเพิ่มเติมจะมีอะไรบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ เอาผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาเอ่อให้ดูนะว่าสเปคของ Huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra รุ่นนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะผม ซึ่งเดี๋ยวมาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องหน้าจอนะครับตัวนี้นะอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus หรือว่า สองพันแปดร้อยสี่สิบสี่คูณหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ พิกเซลนั่นเองนะผมนะ แล้วก็เป็นจอกึ่งโค้งด้วยนะครับ ชนิดหน้าจอนะเป็น แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี นั่นเองนะครับ ความสว่างสูงอยู่ที่ สองพันห้าร้อย nits นั่นเองนะครับ แล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ มีรองรับ เอช ดี อาร์ นะครับ ส่วนเรื่องชิปเซ็ตนะเป็น Kirin เก้าพันสิบ นั่นเองนะครับ แต่ว่ายังไม่ยืนยันนะผมนะ แล้วก็ความจุนะมี ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็หนึ่งเทราไบต์นั่นเองนะครับนะ แล้วก็มี Ram สิบหก กิกกันเลยทีเดียวนะผม ส่วนในเรื่องกล้องหลังนะครับ ตัวนี้มี สาม ตัวนั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะ เป็นเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วนั่นเองนะครับนะ แล้วก็รูรับแสงนะครับ เป็นแบบม่านปรับได้ด้วยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ สามารถปรับได้อยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดหก จนถึง เอฟ สี่ นั่นเองนะครับนะ แล้วก็มีการสั่นเซ็นเซอร์ shift นะฮะ แล้วก็ โอ ไอ เอส ด้วยนะครับ ส่วนกล้องเลนส์ ultra wide นะ ความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง นั่นเองนะครับนะ แล้วก็กล้องเลนส์ telephoto นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ซูม optical สูงสุดอยู่ที่ สามจุดห้า เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถซูมดิจิตอลสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ กันเลยทีเดียวนะผมนะ แล้วก็มีการสั่น โอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะรองรับ macro telephoto นะครับ ใกล้สุดอยู่ที่ ห้า เซนนั่นเองนะครับ สามารถซูมได้ สามสิบห้า เท่านั่นเองนะครับนะ แล้วก็กล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ นั่นเองนะครับนะ แล้วก็รุ่นนี้สามารถ auto focus กล้องหน้าได้ด้วยนะผม แล้วก็ลำโพงเป็นลำโพงสเตอริโอนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ รองรับชาร์จไวอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับนะ แล้วก็สามารถชาร์จไร้สายอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการชาร์จ reverse charging ด้วยนะครับ ก็คือชาร์จให้กับมือถือเครื่องอื่นนั่นเองนะ อีก ยี่สิบ วัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อต่างๆนะ มี Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสอง แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะผม ส่วนพอร์ตชาร์จนะเป็น ยู เอส บี Type C สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้สามารถทนน้ำ ไอ พี หกสิบแปด นั่นเองนะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการนะเป็น Harmony โอ เอส นะครับ เวอร์ชัน สี่จุดสอง นั่นเองนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก กรัมนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องราคานะครับ ตัวนี้นะครับ Ram สิบหก ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะครับ หรือว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตัว Ram สิบหก ROM หนึ่งเทราไบต์นะครับ ตัวนี้นะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะ หรือว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะ โอ้โห ราคานี่แบบสมชื่อรุ่น Ultra เหลือเกินนะครับ <laughs> ซึ่งก็อย่างว่าแหละฮะ คือรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของซีรีส์นี้แล้ว เพราะว่าจริงๆซีรีส์เนี่ยมันมีรุ่นน้องอีก สองสาม รุ่นเลยก็ว่าได้นะครับนะ เยอะมากนะครับ รุ่นนี้เปิดตัวมาเยอะกันเลยทีเดียว โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมนะสำหรับการเล่าข่าวนะผมนะ ก็เป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ เออ